คอนโดในงบ 8,000 หาที่ไหนได้อีกกับทำเลใกล้รถไฟฟ้า MRT และ BTS บางหว้าเพียง 3 นาที และที่นี่คือบางกอกฮอไรซอนเพชรเกษม 48 คอนโดนี้มีอะไรให้บ้างไปชมส่วนกลางกันเลยครับ ที่นี่มีรปภ 24 ชั่วโมง มีสระว่ายน้ำและห้องฟิตเนส ไปดูพื้นที่ภายในห้องกันดีกว่า ขนาดพื้นที่ห้อง 30.65 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ โซนพื้นที่ครัวแบ่งแยกจากห้องนอนให้ชัดเจน เวลาทำกับข้าวไม่มีกลิ่นเข้าไปในห้องนอนของเราแน่นอน มีพื้นที่ built-in ไว้สำหรับเก็บของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ จะอยู่คนเดียวหรือ 2 คนก็สบาย ตกแต่งด้วยตู้เสื้อผ้า built-in และโต๊ะนั่งชิลแบบเห็นวิว 180 องศา มีพื้นที่ระเบียงให้ออกไปรับลมได้ ห้องน้ำมาพร้อมกระจกบานใหญ่แยกพื้นที่เปียกแห้งให้ชัดเจน สะดวกสบายครบทุกการใช้งาน เดินทางก็ง่ายใกล้รถไฟฟ้า ไม่มีปัญหาเรื่องที่จอดรถ เงินเดือนเริ่มต้น 19,000 ก็เป็นเจ้าของได้กับคอนโดใกล้รถไฟฟ้าราคาไม่ถึง 2 ล้าน